สวัสดีค่ะยางรถแทรกเตอร์มือ 2 เข้าใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้ 13.6-26 เนาะพี่ๆท่านใดที่กำลังรอนะคะ อยากได้ 13 6 26 นะทางนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นยางเปอร์เซ็นต์มือ 2 นะ รหัสสินค้า 206 ค่ะ สนใจตัวนี้แจ้งน้ำตาลมาได้เลยนะคะ 206 ตัวนี้เป็นยางยี่ห้อฟาวเคนนะคะ ขนาด 13.6-26 ขอบ 26 นะคะ สภาพดีเลย สภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ ดอกยางโอเคเลยนะ ดอกยางโอเคมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใส่รถแทรกเตอร์นะคะ 45-51 แรงม้านะคะ เป็นล้อยางคู่หลังเนาะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้นะคะ ไม่ใช่ยางหล่อดอกเนาะ ตัวนี้ยี่ห้อฟาวเคนนะคะ แต่ว่าเขามีตำหนิ 1 จุดนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมกันอีกทีเนาะ เขามีตำหนิ 1 จุดนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะ ขอบกระทะไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะ เอาไปใช้งานได้ทันทีเลย มีตำหนิ 1 จุดนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคาก่อนเลยเนาะสำหรับตัวนี้ราคานะคะ น้ำตาลให้ไปเลยคู่ละ 6,800 บาทค่ะ ราคานี้ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามด้านล่างนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ 13.6-26 ยี่ห้อฟาวเคนสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เส้นนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ มีตำหนิก็คืออีกเส้นหนึ่งนะคะตำหนิไม่ใหญ่นะตำหนิไม่ใหญ่นะคะ นี่ให้ชมก่อนเนาะ ขอบกระทะไม่มีบิ่นไม่มีแตก 6,800 บาทเท่านั้น ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ดอกยางโอเคนะ ดอกยางถือว่าสวยโอเคเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ซีเรียสเนาะ เอาไปใช้งานได้เลยนะ ตัวนี้ยี่ห้อฟาวเคนนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมเนาะ อันนี้ที่เขามีตำหนินะคะ นี่เลย ตรงเนี้ยค่ะ จุดเล็กๆ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปปะให้นะ เดี๋ยวเราจัดการปะให้เนาะ พี่ๆที่ได้ไปก็ไปใช้งานได้เลยนะ มีตำหนิตรงนี้นะคะ ขอคนไม่ซีเรียสนะ ตัวนี้ 6,800 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักหาน้ำตาลได้เลย รหัส 206 นะคะ แจ้งรหัสกันด้วยเนาะ จะได้ไม่ผิดคู่ผิดเส้นนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร มารับเองหน้าร้านกันก็ได้นะคะ ทางร้านเราก็จะลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะ ส่งสินค้าทุกวันนะคะ ส่งสินค้าทุกวันเลยนะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะ สนใจคู่นี้ก็แจ้งน้ำตาลมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจฟาวเคนคู่นี้ทักหาน้ำตาลเลยแจ้งรหัส 206 ค่ะ